สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ทางช่องฮาร์ทนกเขาใหญ่นะครับ นี่ก็เป็น EP ย่อยนะครับผมมาต่อที่ป่าภูเขานะครับ ตอนนี้ก็เอาเจ้าก้าวนะครับ ไปใส่โตนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับเจ้าก้าวก็กำลังขัน โยนอยู่นะครับผม EP ย่อยนี้นะครับ เป็น EP ที่ระหว่างนกต่อกับนกป่าที่สู้กันนะครับผมหรือว่าดูได้ชัดๆนะครับ ฟังเสียงได้ชัดๆนะครับผม ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู EP นี้นะครับ ว่าเจ้าก้าวจะสามารถจับเฉลยได้หรือเปล่า นะครับผม ยังไงไปรอลุ้นด้วยกันดีกว่าครับผม ไปครับ มาแล้วครับ ตัวนี้เข้าข้างหลังเพนียดครับ น่าจะเป็นลูกนกตัวเดิมครับ แต่มันกลัวๆกล้าๆอยู่นะครับ ลมนะครับผม จะขึ้นไปหัวเพนียดหรือเปล่าครับ ลมนะครับ นี่ครับผม เป็นลูกนกตัวเดิมนะครับสร้อยคอยังไม่เกิดนะครับตัวนี้ จะมาหน้าเพนียดหรือเปล่าครับทำไมมองข้างบนแล้วครับผม รอลุ้นครับ เมื่อกี้เขามาเหยียบ หน้าเพนียดนะครับแต่เหยียบปลายค้อนนะครับผม จิกกินใบไม้เฉยเลยครับผม รอลุ้นไปด้วยกันครับ เจ้าก้าวติดดุนะครับมองแล้วครับมองแล้วครับจะลง ไหมลงไหม โอ้ย ตอนนี้เจ้าก้าวติดดุนะครับ โอ้ยขึ้นหัวเพนียดด้วยโอ้สุดครับลูกนกตัวนี้ มองคอนไหมโอ้โห ดุสุดๆลูกนกครับ ขนคอยังไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ ขึ้นไป กินดอกไม้ครับโอ้โห สุดสุด สุดมองคอนไหมครับมองคอนไหม โอ้โห ลูกนกตัวนี้สุดมากครับ ถ้าเป็นตัวผู้นี่ผมจะเก็บยาวเลยครับ ขอให้ได้นะครับตัวนี้ หันทางนี้ดิทำไมหันทางนู้น ดูครับ จะกระโดดไหมครับ หันมาทางนี้สิ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหไปจิก สุดมากลูกนกตัวนี้ครับ โอ้โห พเนียดไม่ตีด้วยครับ สุดจริงๆครับตัวนี้ เพิ่งเคยเห็น ดูเจ้าก้าวนะครับผมดุจัดครับ ไม่ทำอะไรครับ นกโอ้โห โอ้ย ดุสุดๆโอ้โห สุดมากครับนกตัวนี้ ดูว่าเขาจะพลาดหรือเปล่านะครับ โอ้ยไปไหนครับไปไหนวนมาสิ รอลุ้นยาวๆครับผม ครับผม เมื่อกี้ผมลุ้นแบบแทบไม่หายใจครับ ลูกนกครับ เหมือนมากินดอกไม้หรือใบไม้นะครับ กระโดดไปกระโดดมาครับ เหยียบปลายเพนียดแล้วเหยียบแล้วเหยียบอีกครับ เหยียบโคนครับผม ไม่ลั่นครับ ลูกนกน้ำหนักเบาครับ ไม่ลั่นครับผม น่าเสียดายมาก โอ้โห คลิปนี้บอกได้เลยว่าลุ้นสุดๆครับ ลุ้นมากๆครับผม เพราะเขาวนไปวนมาวนไปวนมาลุ้น <laughs> ครับผม ลุ้นแทบไม่หายใจครับ ยังโทรคุยกับพี่ดำอยู่เลยว่าโอ้โหพี่ดำก็ส่องกล้องมาครับผมลุ้นไม่แทบไม่หายใจเลย สุดๆครับคลิปนี้ เดี๋ยว จุดนี้นะครับ ผมต้องมาตามใหม่นะครับผมยังไงคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามไว้นะครับผม สวัสดีครับ